สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Healing Tarot by Chuleekorn นะคะ หัวข้อในวันนี้คำตอบของคุณ อาจจะมีหลายๆคนนะคะที่มีความสงสัย มีความไม่แน่ใจ แล้วก็ สับสนกับสถานการณ์ว่าตัวเองจะเอายังไงต่อ ใช่สิ่งนี้ไหม สิ่งที่จะต้องทำใช่แบบนี้ไหมอะไรประมาณนี้นะคะ แม่หมออยากจะให้หัวข้อคลิปนี้ ให้ความกระจ่างชัดกับคุณ ให้คำตอบที่ชัดเจนกับคุณนะคะ แม่หมอจะใช้ไพ่สองสำรับนี้ในการอ่านคำทำนายในการที่จะส่งสารจะส่งคำตอบให้กับพวกคุณนะคะ และก็มาเช็คพลังงานของเจ้าของคลิปนี้กันก่อน เพื่อให้แน่ใจว่าคำตอบที่คุณได้เป็นของคุณจริงๆนะคะ ขอดูพลังงานของเจ้าของคลิป ขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์คนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ แม่หมอขอเช็คพลังงานของคุณ แม่หมอขอเช็คพลังงานของคุณ 9 ถ้วยกับ 9 ดาบ 9 ถ้วยกับ 9 ดาบ มีความไม่แน่ใจในตัวเองค่อนข้างที่จะแบบ เยอะเหมือนกันเนาะ อีกใจหนึ่งก็มั่นใจนี่แหละ อีกใจหนึ่งก็เอ๊ะยังไงประมาณนี้ ส่วนที่คุณมั่นใจในตัวเองมันก็ทำให้คุณมีความรู้สึกดีใจฟู แต่พอเอาเข้าจริงๆก็มันมีกับดักของความคิด เหมือนหัวใจของคุณกับเหมือนจิตใจของคุณกับสมองมันขัดแย้งกันอะ เหมือนจิตใจกับสมองของคุณขัดแย้งกัน พูดถึงเรื่องนี้ถ้าใครมีพลังงานตรงนี้นะ เดี๋ยวขอเวลาแม่หมอไปหยิบของ โอเค แม่หมอไปหยิบ หินนะคะ ชนิดที่ถ้าหัวใจกับ สมองมันไม่ balance กันเนี่ย ต้องใช้หินชนิดนี้เลย จะว่าขายของ จริงๆมันเหลือ มันมีชิ้นหนึ่งนะคะ ที่ตามหาเจ้าของอยู่นะคะ แม่หมอเอาเข้ามา ก็หลายชิ้นนะคะ หลังจากที่แม่หมอเปิดไปนะคะ แล้วก็มีหลังไมค์เข้ามาว่าให้หามาเพิ่ม ก็จะมี อยู่ชิ้นหนึ่งชิ้นนี้นะคะ จะเป็นหินรูบี้ซอยไซเขาจะเป็นหิน ราชาและราชินี ในตัวของเขาเองนะคะ คุณสมบัติของเขาก็คือช่วยในเรื่อง ให้หัวใจกับสมองมันทำงานร่วมกันมันไม่ตีกันประมาณนั้นนะคะ เดี๋ยวแม่หมอขอฉาย อันนี้ถ้าเป็นรูบี้ก็คือทับทิมนะคะ เขาจะเป็นสะท้อนแสงอย่างนี้นะ สวยนะ อันนี้น่าจะติดแร่ควอตซ์เข้าไปด้วยนะคะ ถ้าใครชอบนะคะ ชิ้นนี้ 499 ถ้าใครชอบนะ ถ้าเขามาตามหาเจ้าของเขาจริงๆเนี่ย คุณจะดึงดูดเขามากๆเลยนะคะ เขาจะช่วยปรับสมดุลระหว่างสมองกับจิตใจให้ทำงานร่วมกันนะคะ จะว่าไปแล้วเหมือน เหมือนแบบขายของก็จริงๆนะไม่รู้ทำไมแม่หมอไปหยิบมานะคะ นึกถึงเขาละ แสดงว่า เขากำลังรอเจ้าของอยู่นะคะ มาดูคำตอบ ยังสิขอดูพลังงานของคุณเพิ่มอีก3ใบนะคะ5ถ้วย เด็กถือไม้เท้า แล้วก็10ไม้เท้า ในตอนนี้ เหมือนจะไปต่อได้นะคุณอะเหมือนจะไปต่อได้ เหมือนจะ action ไปต่อได้เลยล่ะรู้สึกว่าตัวเองชอบในสิ่งที่ตัวเองทำรู้สึกว่ามันก็อย่างเงี้ยมันมีพลังอยู่ด้วยครึ่งๆแต่ว่ามันครึ่งๆกลางๆอะ ยังติดกับดักของสิ่งที่ มันทำไมไม่ได้ดั่งใจอะมันเหมือนสถานการณ์ที่คุณกำลังเผชิญอยู่อะ ถามว่าโอเคไหมมันก็โอเคแต่มันยังไม่ได้ดั่งใจคุณเท่าที่ควร ความรู้สึกมันจึง เดินหน้าถอยหลังเดินหน้าถอยหลังประมาณเนี้ย พอเดินหน้าถอยหลังบ่อยๆมันเหมือนย่ำอยู่กับที่ คุณรู้สึกคุณต้องแบกความรู้สึกอะไรบางอย่างไว้ในสิ่งที่คุณทำ มันเป็นความขัดแย้ง มันเป็นความขัดแย้งของตัวของคุณเองนะสถานการณ์ที่คุณเจอเนี่ยแม่หมอรู้สึกพลังงานของคนที่เข้ามาชมคลิปนี้กำลังขัดแย้งและมันก็ตรงกันกับหัวข้อคลิปที่แม่หมอทำ ก็คือคำตอบของคุณคุณกำลังสับสนว่าเฮ้ยสิ่งที่ฉันทำมันถูกไหมสิ่งที่ฉันทำมันใช่ไหมถ้าประมาณนี้นะมาวันนี้เป็นคลิปของคุณจริงๆเพราะพลังงานของคุณเป็นแบบนั้นคุณกำลังหาคำตอบคุณกำลังตามหาตัวเองคุณกำลังไล่ล่าความฝันคุณกำลัง ทำ ในสิ่งที่คุณคิดว่า มันใช่สำหรับคุณน่ะแต่พอ ทำแบบนั้นปุ๊บสมองก็ถามว่าใช่จริงเหรอเนี่ยมันเหมือนเป็นความขัดแย้งกับตัวเองมันเหมือนเป็นความขัดแย้งกับตัวเองนะ แล้วมาดูว่า ไพ่อยากจะบอกอะไรนะคะ คำตอบที่ใช่ของคุณ คำตอบที่ใช่ของคุณเอาอันดับแรกเลย แม่หมอจะมีเหรียญอยู่นะมีเหรียญอยู่ สิ่งที่คุณกำลังทำอยู่เนี่ย ความคิดของคุณในส่วนที่มันมีน้ำหนักมากๆเนี่ยแม่หมอไม่รู้ว่านะว่าน้ำหนักในความคิดของคุณมันไปในทิศทางไหนเพราะคุณกำลังต่อสู้กับจิตใจของตัวเอง ถ้าน้ำหนักมันเอ็นเอียงไปในทางที่แบบงงสงสัยมันจะใช่หรอมันจะจริงหรอ ถ้าน้ำหนักมันไปทางนั้นก็ให้คุณตั้งคำถามว่าไอ้สิ่งที่คุณคิดอะว่าจะจริงหรอจะใช่หรอเนี่ยมันถูกต้องกับคุณหรือเปล่า จะงงไหมให้คุณตั้งคำถามอย่างนี้แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าแล้วสิ่งที่ฉันทำอะสิ่งที่ action เนี่ยมันจะจริงไหมมันจะใช่ไหมถ้าคุณมีน้ำหนักไปในทิศทางนี้ก็ให้คุณ ให้คุณโฟกัสในทิศทางนี้นะเพราะว่าเหรียญมันจะมี2ด้านคือ yes หรือ no นะคะ ก็ให้คุณโฟกัสให้ดีเดี๋ยวจะไปงงกับคำจะไปงงกับเหรียญอีกว่าเอ๊ะ yes หรือ no มันเป็นยังไงให้ตั้งสติเพราะในตอนนี้แม่หมอรู้สึกว่าคุณกำลังสับสนดังนั้นต้องตั้งสติกับคำถามนี้เดี๋ยวแม่หมอจะปั่นเหรียญให้นะคะว่ามันจะออกว่าใช่หรือไม่ใช่ คุณจะต้อง ตั้งสติในคำถามให้ดีว่าคุณกำลังถามเหรียญเนี่ยตรงเนี้ยว่ายังไงนะคะ No เหรียญออกมาบอกว่า no นะคะ บอกว่า no ไม่รู้แหละนะคะว่าคุณกำลัง คิดอะไรอยู่ทำอะไรอยู่หรือกำลังถามคำถามแบบไหนก็คือ no ไปก่อน แล้วมาให้ของไพ่ของแม่หมอนะคะ ช่วยบอกคำตอบของคุณ1เหรียญ1เหรียญกับ9ดาบ แล้วก็7ดาบ1เหรียญ9ดาบ7ดาบ Temperance 1เหรียญ9ดาบ7ดาบ Temperance ใต้สำรับเป็น4ถ้วย คำตอบที่ออกมาว่า no เนี่ย อันนี้เป็นส่วนที่แม่หมอ เข้าใจนะ แยกกันนะไอ้เมื่อกี้จบไปแล้วนะ คำว่า no แล้วดูพลังงานของคุณที่ออกมาเนี่ย คำตอบของคุณน่ะ ในการกระทำของคุณในตอนนี้มันไม่ใช่อ่ะแม่หมอรู้สึกว่าคุณกำลังเครียดเกินไปไอ้ความเครียดของคุณมันไม่ใช่ความเป็นจริง ไม่ใช่ความเป็นจริงมันไม่ใช่ความเป็นจริงทั้งหมดในชีวิตของคุณและความเครียดความกังวลจนเกินไปทำให้มันเกิดอาการเบื่อในการใช้ชีวิต คุณต้องการหาที่พึ่งคุณต้องการหาคนช่วย ถ้าคุณต้องการหาที่พึ่งหรือหาคนช่วยเมื่อไหร่แสดงว่าคุณ ละทิ้งพลังงานของตัวเอง คุณไม่ได้ให้เครดิตตัวเอง จริงๆแล้วคุณใช้ชีวิตทุกอย่างเนี่ย ในการใช้ชีวิตอ่ะคุณใช้ด้วยตัวเองคุณตัดสินใจได้ด้วยตัวเอง ที่ผ่านมาคุณอายุกี่ปีแล้วคุณตัดสินใจด้วยตัวเองมาตลอด การที่คุณปล่อยการที่คุณหาคำตอบหรือสมมติว่าคนที่อยู่ข้างๆคุณอ่ะคุณถามเขาว่า ใช่ไหม เอาไหมสมมติแม่หมอจะยกตัวอย่างว่าเราไปเลือกรองเท้าสักคู่หนึ่งเนี่ย คุณไปถามคนข้างๆว่าชิ้นนี้สวยไหม อันไหนดีกว่ากัน คนข้างๆเขาจะตอบคุณเขาอาจจะตอบได้ แต่เขาตอบในแบบที่เป็นความชอบของเขาอ่ะ เขาไม่ได้ตอบในแบบที่เป็นความชอบของคุณถ้าคนข้างๆบอกว่าอีกคู่หนึ่งอ่ะสวยแต่คุณดันไม่ชอบอีกคู่ที่คนข้างๆบอก มันก็ขัดแย้งอยู่ในใจของคุณ แต่คุณก็มีความรู้สึกไม่มั่นใจถ้าฉันจะเอาคู่ที่เพื่อนข้างๆอ่ะ เขาไม่ได้บอก มันก็ยังไงอยู่บางคนนะยอมที่จะเอารองเท้าที่เพื่อนชอบเอามาใส่แทน เพราะว่าให้เครดิตกับเพื่อนมากกว่าแล้วก็มานั่งกังวลว่ารู้อย่างนี้ฉันเอาคู่นั้นมาก็ดีเพราะฉันชอบมากกว่า นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับคุณในตอนนี้ มันคือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณในตอนนี้คุณไม่ได้มั่นใจในตัวเองเลย เพราะความไม่มั่นใจในตัวเอง มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆจนทำให้คุณมีความลังเลจนทำให้คุณไม่โฟกัสที่พลังงานของตัวเอง ไม่ได้โฟกัสที่ความสามารถของตัวเอง นี่เป็นโอกาสที่คุณจะ ตอบคำถามนี้ ได้ด้วยตัวของคุณเองคุณจะต้องตอบมันให้ได้ว่าใช่ฉันทำได้ เพราะว่าไพ่ใบแรกเลยคือไพ่หนึ่งเหรียญคือไพ่โอกาส คุณยังมีโอกาสในการตัดสินใจ คุณยังมีโอกาสในการตัดสินใจในตอนนี้เหรียญอาจจะตอบว่า no คือว่าไม่ใช่ไม่ใช่นี่อาจจะเป็นความรู้สึกของคุณก็ได้ เหรียญบอกว่าความรู้สึกของคุณตอนนี้ที่เครียดที่กังวลเนี่ยมันไม่ใช่ชีวิตจริงๆของคุณนะคุณไม่ได้เกิดมาเครียดเกิดมากังวล คุณไม่ได้เกิดมา เพื่อ ที่จะเจอทางตันอะ ต้องปรับคุณต้องเรียนรู้ต้องเปลี่ยนบางอย่าง และการปรับการเปลี่ยนบางอย่าง Temperance อะคือการปรับคือการเปลี่ยนการถ่วงดุลการชั่งน้ำหนักการลอง อย่าไปให้น้ำหนัก กับเรื่องที่มันไม่ได้คำตอบอะ ลองให้น้ำหนักกับเรื่องที่คุณไม่กล้าที่จะคิดก็ได้ลองได้เรามีสิทธิ์เรามีสิทธิ์เลือกเรามีสิทธิ์คิดเรามีสิทธิ์ลองนั่นคือสิทธิ์ของมนุษย์ทุกๆคน ถ้าขืนปล่อยให้ตัวเองอยู่ในสภาวะของความเครียดความเบื่อต่อไปเรื่อยๆ คุณจะหาคำตอบในชีวิตไม่ได้แล้วคุณจะปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามกลไกของภายนอกและนั่นเท่ากับ ชีวิตของคุณ หลงทางแน่นอน ไพ่อยากบอกอะไรอีกคะ7เหรียญ เมื่อกี้7ดาบแล้วตอนนี้7เหรียญ ราชาถือถ้วย8ดาบ แล้วก็4ไม้เท้า คำตอบของคุณนะคุณต้องมั่นใจแม่หมอรู้ได้เลยว่าวันนี้คุณขาดความมั่นใจคุณ คุณให้เครดิตกับสถานการณ์ภายนอกคุณให้เครดิตกับคนอื่นคุณให้เครดิตกับสิ่งที่คุณเจอ สมมติคุณเจอสถานการณ์ที่เสียใจ toxic เสียความรู้สึกคุณไปให้เครดิตตรงนั้นว่าโอ้โหทำไมฉันเป็นแบบนี้แบบนี้นู่นนี่นั่นไปโยนไปโฟกัสที่เรื่องที่ toxic พอไปโยนไปโฟกัสที่เรื่องนั้นปุ๊บเรื่องนั้นอยู่กับคุณตลอดทั้งๆที่เรื่องนั้นเป็นอดีตไปแล้วเรื่องนั้นมันผ่านมาแล้ว คุณไม่ได้อยู่กับปัจจุบัน คนเรานะ ส่วนใหญ่จะทุกข์เพราะเรื่องในอดีตและเรื่องในอนาคต เรื่องในอนาคตทุกข์ยังไงทุกข์เพราะว่า ถ้ามันเกิดอย่างนี้ขึ้นในอนาคตถ้ามันเป็นแบบนี้ถ้าฉันเดินผิดทางถ้าฉันนั่นคือเรื่องอนาคตที่ยังมาไม่ถึง นั่นคือความทุกข์ที่มนุษย์เราส่วนใหญ่ไปจับอนาคตกลับไปจับอดีต มนุษย์ลืมปัจจุบัน สิ่งที่ไพ่ออกมาบอกคำตอบของคุณคุณต้องอยู่กับปัจจุบัน คุณต้องอยู่กับปัจจุบันและ สะสมทุกประสบการณ์ อย่าเร่งรัด ไพ่เจ็ดดาบเนี่ยมันไพ่เจ็ดดาบเนี่ยแม่หมอรู้สึกว่าคุณมีบางอย่างที่คุณปิดกั้นความรู้สึกตัวเองไว้โดยที่คุณมองไม่เห็นคุณอาจจะเลือกที่จะไม่มองก็ได้ คุณรู้นะ พวกเราทุกคนรู้ข้อบกพร่องของตัวเองพวกเราทุกคนรู้แต่เราเลือกที่จะไม่มอง คุณรู้มัน มีบางอย่างที่ปิดที่คุณปิดไว้ที่คุณแอบซ่อนไว้คุณไม่ได้ปิดกับใครคุณปิดกับตัวเอง คุณปิดตรงนั้นกับตัวเอง สมมุติว่า ข้างในของคุณมันบอกว่าเฮ้ยทำไปเถอะกล้าเถอะ พอเอาเข้าจริงๆอ่ะ พอจะเริ่มทำเข้าจริงๆคุณก็หาข้ออ้าง ว่ามันจะใช่หรอมันดูอะไรอย่างเงี้ย ต้องขอโทษนะแม่หมอเหมือนพูดตรงเหมือนว่าคุณยังไงก็ไม่รู้แต่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆต้องขออภัยนะแม่หมอรักคุณนะ I love you จริงๆ เพราะว่าอยากที่จะบอกให้คุณได้แก้ไขและได้คำตอบที่ชัดเจนถ้าใครเป็น FC แม่หมอมานานๆก็จะเข้าใจว่าถ้ามีพลังงานบางอย่างที่แม่หมอจะต้องแบบขยี้จริงๆก็จะต้องขยี้จริงๆมันอาจจะแรงหน่อยมันอาจจะแบบบางคนโกรธแม่หมอเลยนะบางคนก็โกรธเลยเนี่ยคุณจะต้องไปรู้ตรงนี้ให้ได้เพราะมันจะแก้ได้ มันมีความลับบางอย่าง7ดาบเนี่ยมันประกบด้วย8ดาบอะ มันมีความลับบางอย่างที่คุณปิดไว้แล้วมันเป็นการปิดที่แบบว่า จริงๆมันไม่ใช่อ่ะถ้าสมองของคุณถ้าความคิดของคุณมันบอกว่าฉันทำไม่ได้หรอกมันนู่นนี่นั่นหาข้ออ้างให้กับตัวเอง นั่นคือข้ออ้างที่ไม่ให้ทำมันจะง่ายกว่าแต่ทีนี้พอคุณอ้างที่จะไม่ทำมันก็เป็นการผัดวันประกันพรุ่งมันก็เป็นความไม่มั่นใจมันก็เป็นอะไรที่ ดองอ่ะความรู้สึกของคุณทั้งที่ความรู้สึกของคุณ ตัวตนของคุณจริงๆคุณไม่ได้ต้องการที่จะเป็นแบบนี้มันก็ติดอยู่ในใจตลอดเหมือนอยากทำอะไรสักอย่างเราไม่ได้ทำมันก็ติดอยู่ในใจตลอดแต่เราก็พยายามที่จะหาข้ออ้างว่าฉันทำไม่ได้หรอกมันอุปสรรคมันเป็นตรงนี้เราไปโยนความรับผิดชอบทุกอย่างให้ภายนอก แต่มันก็ไม่หายไปคือเราโยนความรับผิดชอบทุกอย่างให้ภายนอกให้บุคคลอื่น ไอ้ความรู้สึกข้างในของเรามันก็ไม่ได้หายไปมันแค่ ยื้อ มันแค่ยื้อเท่านั้นเองและ7ดาบกับ8ดาบเนี่ย7ดาบเนี่ยใต้สำรับตรงนี้มันประกบกันนะ กับ8ดาบเนี่ยคุณเห็นไหมว่าคุณมีปีก แล้วก็ไอ้กรงขังคุณน่ะเขาไม่ได้ล็อกกุญแจไม่ได้อะไรเลยคุณคิดไปเองว่าคุณทำไม่ได้ กรงขังเขาเปิดไว้คุณแค่ยืน แล้วก็สยายปีกแล้วก็บิน นั่นคือสิ่งที่เป็นคำตอบของคุณจริงๆวันนี้ต้องเก็ตจริงๆนะมันอยู่ที่คุณคำตอบทุกอย่างอยู่ที่คุณไม่ได้อยู่ที่คนอื่น ถ้าใครรอว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จะให้เราทำอะไรใช่ให้เราทำสิ่งนี้ใช่ไหมเบื้องบนจักรวาลจะให้เราทำอะไรให้เราทำสิ่งนี้ใช่ไหมเชื่อไหมว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเบื้องบนเขา สื่อสารกับคุณผ่านอะไร เขาสื่อสารกับคุณผ่านแรงบันดาลใจ อะไรที่ปิ๊งแวบอะไรที่คุณต้องการทำอะไรที่มันเป็นแรงบันดาลใจที่เกิดขึ้นกับคุณนั่นแหละเป็นการสื่อสารกับจักรวาลเป็นการสื่อสารกับเบื้องบน และมันเป็นสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึก powerful นั่นแหละคือพลังงานของจักรวาลพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขาสื่อสารกับคุณ แต่ถ้าคุณรู้สึกว่ามันไม่ใช่มันหดหู่ใจมันเสียใจไม่ใช่เบื้องบนสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลมีพลังงานที่สูงมากถ้าพลังงาน drop เมื่อไหร่พลังงาน เขาเรียกว่า vibration ล่างๆเมื่อไหร่นั่นคุณไม่ได้ connect กับเขานั่นไม่ใช่คำตอบจากพวกเขาเหล่านั้น แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าฮึกเหิม powerful พลังเยอะมากอยากทำสิ่งนี้ ใครจะว่ายังไงก็ช่างฉันทำเพื่อประโยชน์ของตัวฉันและผู้อื่นฉันทำเพื่อสิ่งที่มันเกิดขึ้นข้างในจริงๆฉันอยากทำสิ่งนี้จริงๆไม่ว่าใครจะว่าฉันบ้าฉันเพี้ยนฉันก็ต้องการทำเพราะมันทำให้ฉันมีความสุข นั่นคือการคอนเน็กกับเบื้องบนสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจักรวาล นั่นคือพลังงานของพวกเขาเหล่านั้น ดังนั้นคำตอบในวันนี้ที่มันใช่สำหรับคุณก็คือมันอยู่ที่ตัวของคุณ ที่จะทำอะไรก็ตามบนโลกมนุษย์ใบนี้ ทุกอย่างพลังงานทุกอย่างเลยจริงๆในทั่วสากลจักรวาลเนี้ยเขาให้เครดิตกับคุณ คุณครองร่างนี้อยู่คุณเป็นเจ้าของร่างนี้กายนี้ ร่างอวตารนี้หรือยานลำนี้ที่แม่หมอชอบนิยาม คุณเป็นเจ้าของคุณเป็นกัปตันคุณเป็นผู้กำกับ นั่นคือเครดิตของคุณว่าคุณจะเล่นแบบไหนคุณจะสร้างชีวิตของตัวเองแบบไหนคุณจะทำหรือไม่ทำอยู่ที่คุณ และแม่หมอบอกได้เลยนะมนุษย์เราทุกๆคนสามารถทำได้ทุกอย่าง ไอ้ที่เราทำไม่ได้คือเราไม่ทำเท่านั้นเอง เราไม่ทำเท่านั้นเอง คำตอบ น่าจะชัดเจนนะคำตอบน่าจะชัดเจนแล้ว เรามาดูไพ่สำรับนี้นะคะ ไพ่จะบอกอะไรเพิ่มเติมคะ ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณเพิ่มเติม ขอดูใต้สำรับอีกว้าว ใต้สำรับสวยจังเลย คำตอบสำหรับคุณนะคะ ทุกอย่างอยู่ที่คุณ ทุกอย่างอยู่ที่คุณล้วนๆเบื้องบนสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลทีมของคุณ Soul Family ของคุณ เขาเฝ้าดูคุณอยู่ เขาไม่ได้ตัดสินใจแทนคุณ คุณเท่านั้นที่จะเป็นคนตัดสินใจ คุณเท่านั้นที่จะเป็นคน action ไม่ว่าการตัดสินใจของคุณมันจะถูกหรือมันจะผิด มันคือสิ่งที่คุณตัดสินใจไปแล้ว ให้เครดิตกับตัวเอง ให้เครดิตกับตัวเองคุณต้องกล้าที่จะให้อิสรภาพทางด้านความคิดและการกระทำกับตัวเอง และแม่หมอบอกทุกครั้งว่า ถ้ามันไม่ได้ผิดศีลธรรมอะไรอะ ทำไปเถอะ แต่ถ้ามันผิดศีลธรรมถ้าคุณยังรู้สึกว่าฉันจะต้องทำอะ ก็วันหนึ่งถ้ามันมีความทุกข์ใจเกิดขึ้นแล้วเราไม่ต้องการความทุกข์ใจก็ออกมาจากเรื่องนั้นๆแค่นั้นเอง รักษาบาดแผลของหัวใจให้ได้การที่คุณจะทำอะไรสักอย่างด้วยความราบรื่นอ่ะคุณจะต้องรักษาบาดแผลของหัวใจของตัวเอง ถ้าคุณมีปมมีปัญหามีบาดแผลอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นกับคุณเกิดขึ้นในใจของคุณมีความเสียใจ สามดาบกับไพ่ใบนี้ รู้สึกว่าคุณมีความเสียใจคุณมีเรื่องบางเรื่องที่มันมากระทบใจคุณแต่มันเป็นอดีตไปแล้วนะ อดีตมันไม่สามารถวนกลับมาหาคุณได้อีกแล้ว ถ้าอดีตวนกลับมาหาคุณอีกแสดงว่าคุณไปดึงมันมาเอง แต่อดีตไม่ต้องการมาหาคุณแต่คุณวนกลับไปหาอดีต คุณดึงเรื่องในอดีตกลับมาเสียใจอีกครั้งหนึ่ง เมื่อวานนี้มีคนทำให้คุณเสียใจ พอวันนี้คุณก็ยังเสียใจกับเรื่องเมื่อวานอีก วันพรุ่งนี้คุณก็ยังเสียใจกับเรื่องนั้นจน1 เดือนคุณก็ยังเสียใจกับเรื่องเมื่อเดือนที่แล้ว โดยที่ลืมปัจจุบันไปว่าเฮ้ยปัจจุบันฉันก็ตรงนี้นะมันผ่านไปแล้วนะคุณต้องแกร่งแบบนั้นนะที่แม่หมอพูดมันอาจจะง่าย แต่คุณเชื่อเถอะ คุณไม่ต้องงมเข็มคุณไม่ต้องรอคำตอบคำตอบมันอยู่ที่แบบอยู่กับปัจจุบันน่ะ จริงๆที่แม่หมอพูดว่าไม่ต้องงมเข็มไม่ต้องอะไรเนี่ยเพราะว่าแม่หมอเคยผ่านจุดนั้นมาก่อน แล้วก็แม่หมอเติบโตมากับพุทธ ก็จะมีคำศัพท์อะไรหลายๆอย่างที่ไม่สามารถช่วยเหลืออะไรแม่หมอได้ในคำศัพท์ที่เป็นบาลีคำศัพท์ที่เป็นคำศัพท์พระอะไรอย่างเงี้ยแต่แม่หมอจะไปได้หลวงพ่อชาที่ท่านพูดแบบตรงๆอ่ะพูดแบบดุๆพูดแบบตรงๆพูดแบบบ้านๆอันนี้แม่หมอคลิกและคอนเน็กกับหลวงพ่อชาสุภัทโทมากๆก็เลยมาเข้าใจว่าตัวเราเท่านั้นแหละ ไม่มีใคร ที่จะตัดสินใจแทนเขาใครได้ก็คือตัวเราเราเลือก เราเลือก นั่นคือสิ่งที่แม่หมอซึมซับมาจาก คำสอนแล้วคุณอาจจะมีครูบาอาจารย์หลายๆคนที่คอนเน็กกับคุณคุณจง เอาคำสอนของพวกท่านน่ะมาลองมาปฏิบัติจริงๆสิเราลองมาเอามาใช้สิไม่ใช่เราฟังด้วยความละลื่นอย่างเดียวละลื่นหูอย่างเดียว เขาเรียกว่า ให้อาหารจิตฟัง แล้วให้อาหารจิตอย่างเดียวคุณจะต้อง มีศัพท์บาลีนะ โยนิโสมนสิการคือโน้มเข้ามาหาตัวเองแล้วเอามาปฏิบัติไม่ใช่แค่ฟัง พอหลุดจากการฟังเทศฟังธรรมแล้วเราก็ทำอะไรไม่ได้เลยอย่างนั้นพอหลุดจากฟังครูบาอาจารย์ฟังคำสอนของครูบาอาจารย์แล้วก็ไปไม่เป็นเลยอย่างนั้นก็ไม่ใช่เราต้องเอามาเราฟังเข้าหูแล้วอย่าเข้าหูซ้ายทะลุหูขวามันต้องเข้าแล้วมันต้องซึมซับแล้วลองเอามาปฏิบัติ คุณต้อง เคลียร์ปมตรงนี้ก่อนอดีตมันคืออดีตนะอนาคตที่ยังมาไม่ถึงมันก็เป็นเรื่องของสิ่งที่มันมาไม่ถึงอนาคตเปลี่ยนได้จากอะไรรู้ไหมจากปัจจุบัน หลวงพ่อชาบอกว่าอดีตเป็นเหตุปัจจุบันเป็นผล ปัจจุบันเป็นเหตุอนาคตเป็นผลดังนั้นปัจจุบันสำคัญไหมเพราะมันเป็นทั้งเหตุและผล มันเป็นทั้งเหตุของอนาคตแล้วก็เป็นผลของอดีต เนี่ยทำปัจจุบันให้ดีที่สุดพระพุทธเจ้าก็บอกว่าปัจจุบันคือสำคัญที่สุดจะต้องอยู่กับปัจจุบันคุณพอคุณอยู่กับปัจจุบันปุ๊บคุณจะเข้าใจว่า ฉันจะสร้างอนาคตของฉันยังไงคุณสร้างได้จากปัจจุบันนี่แหละ โฟกัสมันให้ดีโฟกัสมันให้ดีเปลี่ยนแปลงทุกอย่างได้เปลี่ยนแปลงทุกอย่างเปลี่ยนแปลงความคิดให้เครดิตกับตัวเองคำตอบอยู่ที่คุณคุณต้องให้เครดิตตัวเองทำได้ทุกอย่างคุณทำได้ทุกอย่างคุณคิดได้ทุกอย่างถึงแม้มันจะผิดพลาดมันก็เรียนรู้ใหม่รู้และเส้นทางนี้มันผิดเราก็เริ่มเส้นทางใหม่ แล้วก็คอยระมัดระวังไม่ให้เดินบนเส้นทางที่มันผิดคนที่เดินบนเส้นทางที่ผิดคือคนที่เดินตามอารมณ์ แต่คนที่เลือกเดินบนเส้นทางที่ถูกส่วนใหญ่บนโลกมนุษย์ใบนี้คือเขาทำตามสัญชาตญาณของตัวเองเสียงข้างในของตัวเอง คุณอาจจะได้คำตอบจากตรงนี้นะคะ คนกูรูทางด้านจิตวิญญาณพระศาสดาท่านทำตามสัญชาตญาณของตัวเอง ทั้งนั้น โดยที่ไม่ได้ตามใครเลยเขาเป็นตัวของตัวเองดังนั้นคุณก็เป็นตัวของตัวเองได้ อยู่บนบรรทัดฐานที่เรียนรู้ความถูกผิด ถ้าคุณไม่มีประสบการณ์ถูกหรือผิดคุณจะไม่รู้เลยอะไรดีที่สุดสำหรับคุณอะไรที่ถูกต้องที่สุดสำหรับคุณอะไรคือคำตอบที่ใช่สำหรับคุณ นี่คือข้อความที่อยากจะสื่อสารกับคุณในวันนี้นะคะก็หวังว่าคลิปนี้คุณจะไม่งอนแม่หมอคุณจะไม่โกรธแต่คนที่โกรธก็คงปิดออกไปแล้วล่ะถ้าโกรธจริงๆแต่จริงๆแม่หมอไม่ได้ต้องการที่จะ ตำหนิติเตียนแต่มันคือการที่เราจะต้องไปเห็น บาดแผลหรือไปเห็นปมในใจของเราเพื่อแก้มัน ถ้าเราไม่เห็นเราแก้มันไม่ได้ นะคะ ประมาณนี้เลยแม่หมอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะ ให้พวกคุณได้หาคำตอบในชีวิตของตัวเองให้ได้คำตอบของคุณไม่เหมือนคนอื่นหรอกคำตอบของพวกเราทุกคนแตกต่างกันมากๆคำตอบแต่ละคนแตกต่างกัน จงหาคำตอบของตัวเองให้ได้ และเป็นตัวของตัวเองทำในสิ่งที่มันใช่ที่สุดสำหรับคุณ ด้วยความมั่นอกมั่นใจในตัวเองนี่แหละนะคะ ขอบคุณมากค่ะ